คำว่าดูแลตัวเองเนี่ยดูจะเป็นคำยอดฮิตในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานี้เลยนะครับ ซึ่งหัวใจหลักของคำเนี่ยก็มักจะเป็นการดูแลสุขภาพจิตและอารมณ์ความรู้สึกของเราเองนี่แหละ พยายามทำให้จิตใจสงบ แม้จะเจอกับสิ่งที่ไม่สงบก็ตาม ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือการดูแลตัวเองให้ดีๆถูกไหมครับ แต่การดูแลตัวเองในแบบที่มันกำลังฮิตๆกันอยู่เนี่ยก็อาจจะช่วยอะไรคุณไม่ได้อย่างที่เคยคิดก็เป็นได้ครับ แต่ตรงกันข้ามเลย ผลที่ตามมาอาจจะเป็นการทำร้ายตัวเองอยู่ไกลๆก็เป็นได้ และนี่คือการดูแลตัวเองแบบผิดวิธีครับ และเช่นเดิมในวิดีโอตัวนี้ขอขอบคุณ Storytel แหล่งรวมหนังสือเสียงไว้มากมาย ที่ทุกคนสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดของตัวเองได้ทุกที่ ให้เลือกฟังกันอย่างจุกๆไปเลยครับเหมาะสำหรับผู้รักในการอ่าน แต่ไม่ค่อยมีเวลาอ่านซื้อหนังสือมาดองไว้นั่นแหละครับ และไม่ใช่แค่นั้น Storytel ก็มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ SPARK MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง 2 เดือนแรกภายในราคาเพียง 149 บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจก็รบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ อย่างแรกเราต้องมาพูดถึง Toxic Positivity ความเป็นบวกที่เป็นพิษกันก่อน แม้ว่าการมองโลกในแง่ดีมันก็ดีอยู่ แต่การยัดเยียดมุมมองดีๆ โดยไม่สนใจรอบข้างเลยนั้นเป็นภัยครับ ทั้งต่อตัวเองทั้งต่อผู้อื่นเลย นักจิตวิทยาดร.เรเชล โกลด์แมนระบุไว้ดังนี้ว่า การไม่รับฟังอารมณ์ความรู้สึกจริงๆในใจของตัวเองเลย และเอาแต่พยายามให้มีแต่ความคิดแง่บวก โดยกดอารมณ์ต่างๆออกไปจนหมด มันจะนำพาความเครียดมาสู่เราได้ในระยะยาว การดูแลตัวเองจริงๆ มันคือการยอมรับทุกสเปกตรัมของอารมณ์ตัวเอง ไม่ใช่แค่ยอมรับในด้านดีอย่างเดียว หรือพยายามจะมองหาแต่ด้านดีของมัน แม้การมองโลกในแง่ดีมันไม่ใช่เรื่องที่แย่ แต่การมองว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องดีหมดเลย อันนี้ก็อาจจะเกินไปหน่อย ตัวอย่างเช่น เวลาคุณบอกกับตัวเองว่าต้องเข้มแข็ง และห้ามรู้สึกเศร้านะ แบบนี้มันจะทำให้ความรู้สึกที่แท้จริงของคุณถูกกดเอาไว้ และความเครียดมันก็จะสะสมมากขึ้น จนแม้แต่จะร้องไห้ออกมาก็ยังร้องไม่ได้ เหมือนคลิปที่แล้วนั่นแหละครับ ลองไปฟังกันได้ แต่พูดกันตามจริง การดูแลตัวเองกับการปล่อยวางตัวเองเนี่ย มันก็มีเส้นบางๆมาคั่นกลางอยู่นะครับ ปัจจุบันเทรนด์บางเทรนด์มันก็แนะนำให้เราดูแลตัวเองให้มากๆ มากซะจนเหมือนกับว่าเอาตัวเองไปจุดศูนย์กลางของโลกไปเลย จนสุดท้ายเราเองก็รู้สึกว่างเปล่า แต่ไม่ว่ายังไงการดูแลตัวเองมันคือเรื่องของการเติบโต ไม่ใช่การหาความสุขความสบายใจระยะสั้น ความสุขระยะยาวนี่แหละคือการปลดปล่อยตัวเองที่ดีกว่า เพราะเราให้ธรรมชาติของจิตใจได้เติบโตไปในทิศทางที่มันมีความหมาย แต่ก็มีอีกแนวคิดหนึ่งในปัจจุบันเหมือนกันครับ ที่บอกให้เรานอนเน่าๆอยู่บนเตียงก็พอ นอนดูหนังดูซีรีส์ อยู่บนเตียงเฉยๆก็นับว่าเป็นการดูแลตัวเองเหมือนกัน ก็พอเข้าใจได้ เมื่อเราผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย การพักผ่อนนอนนิ่งๆเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ดี แต่ดร.ออดรีย์ แตงก็เคยเตือนเราไว้ว่า ถ้าปล่อยให้ตัวเองเฉื่อยไหลไปตามโลกมากจนเกินไป เรี่ยวแรงพลังของเรา ความคิดสร้างสรรค์ของเรา มันก็จะลดหายตามไปด้วย การดูแลตัวเองมันไม่ใช่การปล่อยให้ตัวเองนอนดู Netflix ทั้งวันโดยไม่ทำอะไรเลย แต่มันคือการหาจุดสมดุลระหว่างการพักผ่อนและทำในสิ่งที่มันมีความหมาย เช่น อ่านหนังสือหรือไปออกกำลังกาย เพิ่มทักษะให้ตัวเองสักหน่อยก็ยังดี เมื่อเริ่มเหนื่อยเริ่มไม่ไหว ก็แค่กลับมาพักนอนดู Netflix ก็ได้ มีใครเคยได้ยินเรื่องการดีท็อกซ์โดปามีนไหมครับ มันคือการพักสมองของเราไม่ให้หลั่งสารความสุขออกมาโซเชียลมีเดีย social network detox ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของเทรนด์นี้ มันก็พอฟังดูดีอยู่นะครับ ที่ในโลกนี้บางทีเราเองก็เอาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไปแขวนไว้อยู่กับเรื่องของคนอื่นมากจนเกินไป แต่มันก็สามารถส่งผลย้อนกลับได้เหมือนกัน จนทำให้ตัวคุณเองนั้นเหงา และเต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายแทน การดีท็อกซ์โดปามีนมันเหมือนกับการห่างจากโซเชียลมีเดียไปสักพักหนึ่ง เพื่อไม่ให้เรารู้สึกติดกับการใช้ชีวิตผ่านหน้าจอจนเกินไป เอาแค่นั้นดีกว่า ไม่ใช่ว่าตัดไปทั้งหมดเลยแล้วชีวิตมันจะดีขึ้น ดีไม่ดีอาจจะแย่ลงกว่าเดิมก็ได้ ข่าวสารอะไรมาไม่รับรู้แล้วทีนี้ การมีสติในชีวิตประจำวัน เช่น การหายใจเข้าลึกๆ หรือการขอบคุณตัวเองในแต่ละวัน มันจะทำให้เรามีสมาธิและสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้มากขึ้นครับ การหาเนื้อหา การช่วยเหลือตัวเอง ดูแลตัวเองมากๆเยอะๆ มันก็ดูเป็นทางที่ดีในการพัฒนาตัวเองนะครับ แต่เมื่อดูมันมากๆ ข้อมูลที่มีในหัวมันก็เยอะจนแทบมันจะทะลักออกมาแล้ว จนเราก็อยากจะพยายามทำตามวิธีนั้นๆ เยอะมากเสียจนเกินไป จนคาดหวังตัวเองกับในสิ่งที่มันห่างไกลจากความเป็นจริงอยู่ก็ได้ แทนที่จะพึ่งพาวิธีการเยียวยาจากภายนอกอย่างเดียว ผมอยากให้คุณลองหันกลับมามองตัวเอง หันกลับมามองสิ่งที่สำคัญหน่อยว่า การเติบโตจริงๆ มันต้องเริ่มจากภายใน ไม่ใช่การเอาแต่ค้นหาทางที่จะรักษาตัวเองด้วยการพัฒนาเพียงอย่างเดียว ฉะนั้นนะครับ ระหว่างที่คุณกำลังดูวิดีโอ เนื้อหาพัฒนาตัวเอง การดูแลตัวเองต่างๆอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะจากสปาร์คมาหรือจากไหนก็ตามเนี่ย ลองถามตัวเองดูไปด้วยนะครับ ว่าสิ่งสิ่งนั้นกับธรรมชาติของตัวคุณเองเนี่ย มันไปด้วยกันได้ไหม ถ้ามันไม่ได้ก็ลองปรับแต่งกิจวัตรของคุณตามสิ่งที่คุณอยากจะให้เป็น และหาแนวทางปฏิบัติที่มันสอดคล้องกับค่านิยมของตัวคุณเองมันจะดีกว่านะครับ อย่างน้อยก็ดีกว่าหลับหูหลับตาทำไปและเชื่อว่าผลลัพธ์มันจะต้องออกมาดีแน่ๆ ขอฝากไว้คิดเท่านี้ก็แล้วกันครับ Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ หากท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนช่องของเรา สามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks และระบบสมัครสมาชิกได้นะครับ คนที่สมัครสมาชิกเข้ามาสิ่งที่พวกท่านจะได้ก็คือมีสิทธิ์ได้รับชมวิดีโอก่อนใครเมื่อผมทำเสร็จแล้ว โดยที่วิดีโอตัวนั้นๆจะไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่นกลางให้เสียอรรถรสในการรับฟังรับชมเลยนะครับ แถมยังมีอีโมจิสติกเกอร์น่ารักๆที่สามารถใช้ได้ในตรงคอมเมนต์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ Cariber คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ